พานเดี่ยวเขาบอกว่า
เดี๋ยวไล่ เออ
ตัวขายาวเอาไก่ตัวขายาวๆมันยาวทุกตัวจะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย เออแม่จะด่าไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับโอเคผ่านไก่มาประมาณพันกว่าตัวครับการทำ
เดินผ่าน
เดินผ่าน
การเล่น การทำครับ
เทพครับเทพครับนี่ เฮ้ยแดกดิบเลยครับผม
อืม
สุดๆเลย
ฮะ
คนเอาซะขนาดนั้น อือ อืม อืม
ไม่เร็วไร
เลวร้ายจริงๆด้วย สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วทีมงานสเตอร์ลูด วันนี้วันว่างๆครับ ไม่มีอะไรทำกันยกแก๊งเลย เราก็เลย ว่าจะ หาอะไรทำกินกันสักหน่อย
ไก่ขายาว
นี่ครับ ตอนนี้
ให้ ยาว
เราก็มาอยู่ที่บ้านพี่เดี่ยว ว่าจะให้พี่เดี่ยว
ตัวแดงนี่ไง
เออตัวแดง
ขายาว ตัวแดง
แดงตัวไหนวะ
จัดไก่ให้สักตัว
เนี่ยแดงนี่ไงเนี่ยตัวมอดเขาอยู่นะ
สีสีค่ายลูกทุ่ง
เออ
ไหน
อ๋อนั่นน่ะ
นั่นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พานเดี่ยวเขาบอกว่า
เดี๋ยวไล่
เออ
ตัวขายาวเอาไก่ตัวขายาวๆ มันยาวทุกตัวจะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย
อ่าเวียจัดการนี่
ครับแล้วก็มีพานเดี่ยวพานเบส
เอาไปต้มน้ำถ่ะ
พานยอดครับผม
เอาไปต้มน้ำถ่ะ
อ่าโอเค
จับดิ ต้มไหน
ตำแหน่งกันเลยตำแหน่งไหนใครจะทำอะไร
เฮ้ยกูต้มก้อไฟดีกว่า
พานเดี่ยวอนุมัติแล้ว
เฮ้ยกูก่อไฟรอดีกว่ามึงมาจับไก่ดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
อ่าได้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 
เดี๋ยวขอเป็นไอ้คนรอชิมแล้วกัน
ก่อไฟดีกว่า
ครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยวแม่จะมานะ
ตามไปเรื่อยๆครับ
ได้ดอก
เออแม่จะด่าไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับโอเค
เพราะว่า
เราก็กินหมดแล้วก็ตักไว้ให้เขาบอกว่าซื้อมาโอเค ตอนนี้เราก็จะสรรพื้นที่ครับ จะเคลียร์พื้นที่ทำกินกันตรงนี้เลย
ไฟแช็ก
ต้องต้องรีบทำให้เสร็จก่อนแม่พี่เดี่ยวมานะครับ <laughs> ได้กินให้เสร็จด้วยห้ามทิ้งกระดูกไว้แถวนี้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวตอนนี้ เชฟเบสของเรากำลังก่อไฟ ต้มน้ำ ลวกไก่ ถอนขนไก่กันครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวตามไปดูกันเลย และตอนนี้
เอ้ย
พระเอกของงานของเราก็ออกจากสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อย
เอาสองคนให้ก็ได้
ตัวไม่ใหญ่ครับ พอได้อิ่ม หนึ่งเวลา
อ่า
พานยอดจะเชือด ขั้นตอนการเชือดขอไม่ดู และตอนนี้พานยอดก็กำลังได้ถอนขนไก่โอ้โหไวที่เป่งเลยผมนั่งก้มหน้า
โอ้ยอดมารอเลย
แป๊บเดียวมัน ถอนจะเสร็จละ
จัดมา
ว่องไวมากเลย น้ำอมฤตก็เขากำลัง เว้าบอล น้าเบสของเราอยู่ น้ำอมฤตจะได้ตอนไหน แต่ผม <laughs> ดื่มกับเขาไม่ได้วันนี้หมอนัด แล้วพรานยอดก็ได้ถอนขนไก่เสร็จที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือ ลน
เข้าที่ขวา
ผม พี่พี่ทำหนูทำไมทำหนูทำไมหนูร้อน เดี๋ยวพรานยอดลนแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ยอดเร็วๆลีลาทั้งวันนะ
พรานเบสก็จะเตรียมสับครับผม
นั่งแตกตัวเนี่ย
และตอนนี้
ยอดเลยนะ
พรานเบสของเราก็ได้เริ่มชำแหละเชฟเบสครับเชฟเบส ฝีมือขั้นเทพครับขอแค่บอก ผ่านไก่มาประมาณพันกว่าตัวครับการทำ
เดินผ่าน
เดินผ่าน
ยังจะเล่นอีก
เดินผ่านแล้วก็กำคอมา
ไกลไปรู้
เราดูฝีมือการทำครับ
โอ้เทพครับเทพครับนี่ เฮ้ยแดกดิบเลยครับผม
วันนี้ทำอะไรกินครับ
เมื่อก่อนทำอะไรกินครับ
เมนูนี้เราจะทำอะไรครับเนี่ย ผัดเผ็ดใช่ไหม
ผัดเผ็ด
พริกแกง
ผัดเผ็ดใส่สมุนไพร
จัดไป
แต่สมุนไพรอยู่ไหนก็ไม่รู้
สมุนไพรเหี่ยวหมดแล้ว
ตายแล้วจะไปเที่ยวเลย กลับบ้านเก่าแล้ว
ตายห่าหมดละ
ครับ
เจ้าของคาแต่เมาไม่รู้จักรดน้ำ
โอ้ สมุนไพร ปกติ
ไก่หรือนกไก่หรือนกวะเนี่ย
ไก่หรือนกกระยาง
ปกติพันเดียวนี้ขาดไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ สมุนไพร
เฮ้ย ตายยังไม่ตายเลย
ฝีมือการชำแหละขั้นเทพครับแป๊บเดียวครับ นาทีครึ่งครับเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวได้สับ โอเคครับเดี๋ยวเราชมขั้นตอนต่อไป
ไม่ใช่
เชฟเบสก็ได้ชำแหละ ไก่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหลือสับครับ
ไปก็น่า ทิ้งแม่งเลย
ตอนนี้ก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้นครับผม พานยอดก็เลยมาเก็บใบกะเพราครับสมุนไพรในบ้านเรามีครบถ้วนครับไม่ต้องซื้อ ซื้อแต่พริกแกงพอ สวย ตกสวยงามมากเลยกะเพรา นี่ มะนาวใช่ไหม ไม่มีใบมะกรูด อันเดียวเก็บใบมะกรูดไหนเราอะ นี่ครับ สภาพเป็นล้อมที่เรามาทำกิน อาจจะไม่ค่อย work ครับแดดร้อน แต่ก็สู้ไม่ถอย แล้วก็ไปดูพรานยอดเด็ดกะเพราพี่เดี่ยวเดินมาอีกทางครับถามว่าเด็ดอะไรเด็ดกะเพราครับนี่ครับเด็ดกะเพราไปชนกันครับผม เดี๋ยวดูผลลัพธ์มันไปชนกันมันจะได้เยอะแค่ไหน เอาแบบเป็ดซีดเลยใช่ไหม ความแรงของกะเพรา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมหมดเหลือแต่ผัดครับผมเชฟเดี่ยวก็กำลังลงมือ ดูซิว่าฝีมือการผัดเผ็ดไก่ของพี่เดี่ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่สเต็ปเขาแน่นอนจริง
รวบเข้าไปเลย
แกง ไก่ตัวนิดเดียวพริกแกงมันโคตรเยอะเลยทีนี้ แดกกันแซ่บเลยทีนี้ หือกลิ่นพริกแกงมันโคตรหอมเลย นี่ครับ โอ้โห โอ้โห สดเลยเลย
กดเลย
สดเลยใช่ไหมอืม อืม สุดๆ ว้าว หุงข้าวหม้อใหญ่ๆเลยนะพี่เดียวนะ
ต้อง
<laughs> ผม ผมว่าพวกพี่ไม่กินกันหรอก มีแต่ผมเลยกินอะ <laughs> พี่เดี๋ยวเราก็มาแล้วอะ <laughs> อืมครับ
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
อืม
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อใส่น้ำซอยจุเลยเนาะ
พี่ พี่เดียวมีสูตรไหม การผัดเผ็ดไก่เนี่ย
มีครับแต่ว่าไม่บอก
มีหวงสูตร ปกติสูตรก็คืออะไร อย่างเดียวเลยใช่ไหม สมุนไพร
ถูกต้อง หกสิบหก ไทยเราตายหาหมดแล้ว
พี่เดียวทำน้ำหมักมาแล้ว เครื่องปรุง เครื่องปรุงทุกอย่างเอาไปรวมกันหมดเลย
ต้อง
ขอให้รสชาติเป็นดัง ที่หวังไว้แล้วกัน
เป็นจังไดเนาะบัดนี้ สูตรใดเนาะ เอาเอาน้ำแกงในราดเลยหัวหน้า
เอาน้ำใส่เลย
ให้เชฟเดี่ยวทำทีไรบรรลัยทุกทีเลยว่ะ
<laughs> แหวกสูตรเข้าไปทั่วทีม
เออแหวกสูตรทุกทีเลยว่ะ
แหวกสูตรตลอดเลยอะ แดงแป๊ดครับผม แดงแป๊ด น่าอร่อยเป่งเลย
ส่วนใบมะกรูดนะครับ นี่เลย น้ำใส่
โอ้โห ไกลเกิน มัน มันจะไม่เหลือใบแล้วนั่นน่ะพี่เดียว <laughs> ปลูกใส่กระถางเลยเด็ดเอา เด็ดเอา ไม่รอให้มันโตเลย นี่ครับ วัตถุดิบก็หาง่ายๆ ใกล้ๆนี่แหละ มั่วที่เป่งเลย เดี๋ยวมัน
เอาแบบง่ายๆครับลูกบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านบ้าน
ทุ่ง
นี่ครับ ชมหน้าเชฟทดลองมา น่า รอให้มันสุกก่อนไหม เนื้อ ตับให้มันสุกเลย แล้วเลือดของไก่ ที่เราไปเชือดคอแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ มันน่าเสียวก็ได้ลงสู่กระทะเป็นที่เรียบร้อย อืม ครับ ไม่เป็นน้ำนะ เลือดไม่ได้เป็นน้ำนะ แต่ถ้าเลือดน้อยก็เดี๋ยว เดี๋ยวเลือดจางไม่ได้นี่ เอฟเบสไม่มาวะไปไหนเนี่ย
เบสเงียบเลย
เอาแอลกอฮอล์
เรื่อง
เรื่อง เรื่อง เนี่ยถูกหวยเยอะนะ
ตาบอดขอรู้ป่ะ เบสมันขอทุกวัน หยอกกันมาแล้ว
เสียงดังมาเลยนะ ไอ้ไอ้รถก็ไม่ได้ไอ้รถก็ไม่ได้กระเด้งเท่าไหร่หรอกแต่มือมันขอ
มือเด้งเลย เอ๊ะเดี๋ยวนี้บัญชีขาวใสนะเรา บัญชีบัญชีไม่มีติดไปร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ไม่ใช่สิจะไม่ขาวใสได้ไงจะไม่สะอาดได้ไงไอ้ช่วงเลือก
นั่งตรงไหนนะนั่งบนนะ
เขามีทุนไง
บนนะของเราหน่อย เอ้าเอากระติก กระติก
เขาเขานึกว่าไปถึงเดี๋ยวมีบัญชีป่าวะเดี๋ยวตุ้มไอ้เนี่ยมีบัญชีป่ะ บ่มีนะใส่หมดแล้ว ลุงสะพายมันบอกโอ๊ยมันใส่ตั้งแต่เลือกตั้งแล้วเห็น
เอ้ยมีตังค์อ่ะ
โอ้โหไอเราไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
ผัดเผ็ดไก่มีซอสว่ะเดี๋ยวทำไงวะเนี่ย
อื
ชิมดิ
มน่าเผ็ดว่ะ
เค็มจักหวาน
ก็ใส่น้ำปลาวะ
เฮ้ยเฮ้ย ได้ เฮ้ยกล้องไม่ตั้งเลย กล้องเห็นเรา
ไม่เป็นไรน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาตาหงทอง
อืม
จากเป็นเลยโรงงานน้ำตาลเค็ม
เห็นไหมนะ
จากเขา
เค็มหวาน
ต้องเอาผักไปด้วยก็ได้มั้ง
เค็มอะไรก็ไม่รู้รสชาติยังไงก็ไม่รู้
ใช่
แดกเถอะ
ไม่แต่
บอก เอาปกติน้ำมันมีเลย ลูกที่เคยใส่อะ
โอ้ไปเปื่อยสักหน่อยนะครับควันไม่ค่อยดีครับ
ฟันไม่ค่อยดีต้องเปื่อยสักหน่อยเครื่องบด
เพราะว่า
เครื่องบดหักหมดแล้ว
อายุ ใช่
โทรศัพท์เนี่ยมันวางไม่ได้เลยเหรอ
เออ
โอ
ติดเกม
้
โรคจิต
อืม
นี่ก็เด็กน้อยเลย
ติดเกมติด
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็มีน้ำปลาไว้คอย เสริมถ้ามันไม่เค็มพอครับผม เสริมเอานะถ้ามันไม่เค็มพอก็เสริมเอา
อืม
น้ำปลาใส่ดิ
มีน้ำปลา มีน้ำแข็งด้วย
น้ำปลาน้ำปลา
ชิมชิมชิม
กินดูนี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ครับเดี๋ยวเบสก่อนฟันดีให้คนฟันดีกินก่อนครับ
เดี๋ยวเบสอืม
เลือกกินตับก่อนตับไปไหนวะ
เดี๋ยวเบสชิม อืมพี่เดียวเลือกเอาไว้ในกระทะแล้ว
อื ม อืม
สุดๆไปเลยเอาเชฟยอด
เขาท่า
ทานยอดจะไปหนึ่งคำ
อืม เขาท่าเขาท่า
หวานแต่วะ
นะ
หมาหมา
คนคนเอาซะขนาดนั้น
อืม
อืม
เฉียบ
ว้าวเชฟเดียว
เอานะ
เออเอาเอาตับไม่มีเอาเลือดเลยกัน <laughs> เอาที่มันบดขยี้ได้ฟันคุณอ่ะ
เออ เอาแบบวุ้นๆก่อน
อืมจัดไป
เซิร์ฟ
อืมเป็นไงรสชาติ
อีกอะ
พี่กะ
อืม
แต่ว่าอย่างวะ
ครับ
ครับขอมั่งครับถึงเขากินหน้าอร่อยกันมากเลย
เสียมัด เสียมัดครับ
อืมต้องคำใหญ่ๆแล้วอะ
อืมอืม ไม่เร็วไรคิด
เลวร้ายจริงๆด้วย โอเคครับ
<laughs> โอเคโอเค
อร่อยมากนาทีนี้ก็เป็นเวลาของผมแล้วครับ นี่ครับ กินข้าวครับเพราะดื่มกับเขาไม่ได้ตอนเย็นหมอนัดห้าโมงครับเรื่องหัวเข่าไม่ดีครับผม
เดี๋ยววางไว้บน
เราก็ขอกินข้าวแล้วกัน
ตากแดดไว้ตัว
แต่ลองชิมให้ดูข้าวคำแรก รสชาติผัดเผ็ดไก่ของพี่เดี่ยวก็ใช้ได้ครับสุดยอดเลย
โอ้โหจัดเต็ม
อืม อร่อยครับ นี่ก็เป็น meeting เล็กๆทีมงานสเตอลูด ทำไก่กินครับ ก็ผมก็จะขอปิดคลิปนี้ไว้เลย
ราคาเนี่ยสองตัวจัดการเลยวะ
โอ้โห ไอ้มันใหญ่ก่อนน้อยก่อน
กับการกินข้าวของผมนี่แหละ
ไอ้มันเนื้อเยอะๆนะ
ว่า
อันนี้มันตัวมันน้อยโพด
คลิปหน้าจะไปไหน ครับ
ก็ว่าเฮ็ดนานเนื้อมันเยอะไอ้เนี่ย
ไปรอชมครับ ผมว่าต้องมี ตกปลาแน่
ตัวนี้มันเนื้อมันบ่หลาย
เดี๋ยวผมว่าจะไปลองตีเหยื่อปลอมก่อน
โห
ขนาดนี้ยังเปื่อยเลยอันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้หมอนัดตอนเย็นครับผมโอเคครับ
ไก่ไก่น้อย สัมผัส
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานสเตอลูด
แหละ
ด้วยครับผมเดี๋ยวจะสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆครับขอบคุณครับผม <laughs>
เอาไว้ลองยกมา เอาไก่ ไก่